ถ้าฉันเป็นคนเลวอะ หรือเป็นคนที่แบบคิดไม่ดีอะ หรือเนื้อในเป็นคนอะ แกคิดว่าพี่พีเขาจะมาขอฉันแต่งงานปะ อืม นั่นแหละแกคิดว่าเขาจะมาขอฉันแต่งงานปะ ถ้าฉันนั่งแบบมีแต่ภาพโมเมนต์ในการวีนอยู่ตลอดเวลาโดยที่แบบ ไม่สนใจอ่ะ ฉันเป็นตัวเองฉันจะวีนฉันจะด่าทำไมอ่ะ คิดว่าเขาจะอยู่กับฉันถึงตอนนี้ปะ นั่นแหละ อืม ไม่ถ้าช่วงนี้จะมีคนไปตามเมนขวัญถ้าช่วงนี้จะมีคนไปตามแบบ ด่าหรืออะไรอย่างเงี้ย อ๋อทานโทษค่ะพรุ่งนี้จะไปหาคุณนิดค่ะทานโทษนะคะพอดีพาเขาดูออกเป็นอะไร อย่าค่ะสูงไม่สูงก็ไม่เคยด่าใครก่อนเนาะน่าจะมาอยู่จากแบบ ไปโกยขี้ดินตามพื้นนู่นค่ะนะคะเนาะ ไม่ต้องมานะคะขออนุญาตนะคะไม่ต้องมาตามนะคะใครจะดูใครจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขาค่ะ ที่บอกว่าจะไปไหว้ผู้ใหญ่มาพรุ่งนี้ก็คือคุณนิดค่ะพริพัฒน์นะคะ นะ ขออนุญาตบล็อกนะคะเพราะว่าเหนื่อยกับพวกแบบ พวกผีเปรตอะนึกออกปะ เออบล็อก ขออนุญาตบล็อก ฉันตัดสินใจแล้วว่าต่อไปเนี้ย ถ้ามีแบบ พวกแบบ สัมภเวหรือว่าต้องการเกาะแสงเกาะเสียงเกาะใดๆก็ตามต้องขอบล็อกเพราะว่า สุขภาพจิตจะเสียนึกออกปะ จะ ไม่เพราะมันต้องมีคอมเมนต์อยู่แล้วแฮกเพราะว่า ฉันก็ไปตีกับ เพจปากเสียนึกออกปะมันก็เรื่องปกติ ฉันก็ไม่ได้มาอ่านอันนั้นอะฉันไม่อ่านฉันไม่อ่านฉันไม่อ่านคอมเมนต์ในช่องแดงมานานมากแหละ เพราะว่า เหนื่อย พูดตรงๆ หลายเรื่องนะจริงๆการเราเป็นผู้นำอย่างนี้บางทีเราก็แบบ
วันนี้บุ๋มก็เลยอยาก
หลายเรื่องอยู่ จริงๆ เหลือ อืมนั่นแหละแต่ก็แบบช่างหัวมันแล้วก็ขี้เกียจตื่นเช้าไปศาลจริงๆอย่างที่บอกตอนนู้นที่บอกก็แบบขี้เกียจตื่นไปศาลก็คือขี้เกียจจริงๆก็ช่างหัวมัน หรืออาจจะช่างแบบปลอมๆอยู่ใครจะรู้ ก็จริงๆแล้วเรื่องคดีฟ้องร้องในโลกโซเชียลมันบางทีมันก็ไปยากเนอะถ้าเราไม่ได้รู้จักใครที่แบบ จะเป็นแบบหัวนงหัวหน้าขึ้นมาจริงๆมันก็พูดยากต่อให้อยู่ไม่พูดละพอก่อน เลิก